ช่วงสัปดาห์แรก iPhone สิบห้า นะครับผมถ้าเราไม่ได้จองมาแล้วมา Walk in เนี่ยจะยังมีของให้เราถือกลับบ้านอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไอมาไล่ถามให้ทุกคนได้ดูได้ฟังกันนะครับไป ซึ่งที่แรกที่ตี๋ไอซ์จะมาถามให้กับทุกคนนะครับก็เป็นเครือข่ายที่หลายๆคนก็ได้ใช้กันก็คือในฝั่งของ เอ ไอ เอส นะครับซึ่งบางคนก็ได้จองไปหรือเป็นลูกค้า เอ ไอ เอส อยู่แต่ไม่ได้จองมา walk in มาจะได้ของกลับบ้านกันไปหรือเปล่าในช่วงแรกๆเนี่ยอันนี้คือที่มาตอนนี้คือวันแรกวันที่ ยี่สิบสอง เลยนะครับคนเยอะมากนะลองดูว่าถ้าจองวันนี้เลยเนี่ยจะมีของให้ไหมสีอะไรยังเหลืออยู่บ้างนะครับซึ่งเราต้องต่อคิวนะครับอย่าลัดคิวนะ โอเคถึงคิวแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปถามดูว่าถ้าเราเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้จองมาแล้วเป็นลูกค้า เอ ไอ เอส เนี่ยจะได้ไหมจะได้ไหมจะได้ไหมโอเค ครับผมอยากสอบถามหน่อยครับถ้าช่วงนี้อาทิตย์นี้ก็ได้ถ้าผมยังไม่ได้จองมาเนี่ยสามารถมา walk in ที่หน้าช็อป เอ ไอ เอส อะไรตรงนี้ได้ไหมครับได้อยู่ไหมครับ
ได้แต่ว่าต้องดูสต็อกเครื่องที่เอ่อที่หน้าร้านอีกทีหนึ่งอะค่ะลูกค้า
อืมต้องดูสต็อกเครื่องที่หน้าร้านอีกทีอ่ะสมมติอย่างวันนี้ครับถ้าจะมา walk in จริงๆอ่ะมีรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างให้ให้สามารถ
น่าจะต้องรอตอนบ่ายอีกทีหนึ่งค่ะใช่เพราะว่า
walk in ได้ ตอนบ่ายอีกทีคือตอนเช้านี่คือ
ตอนนี้ของของลูกค้า pre-booking อยู่
อ๋อช่วงเช้านี่คือไม่มีเลยแต่อาจจะเป็นช่วงบ่ายกันไปนะครับแต่คิดว่าจากที่สถิติฝั่ง Pro Pro Max นี่น่าจะไม่มีแล้วใช่ไหม
น่าจะไม่มีเลยค่ะใช่
Pro Pro Max ไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าจะ walk in ได้ส่วนมากจะเป็นในฝั่งของธรรมดาธรรมดากับ
ของใช่ค่ะ
Plus
ใช่ค่ะ
อืมโอเคนะฮะก็ลองมาดูที่ศูนย์ เอส ได้เผื่อใครยังเล็งๆในฝั่งตัวธรรมดาตัว plus ไว้อยู่นะฮะ <laughs> ซึ่งก็ยังคงมีอยู่ลองลองมาดูกันได้นะครับผมโอเคขอบคุณมากเลยครับไปเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อเผื่อใครหลายๆคนอยากจะไปให้มันทั่วถึงนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกัน โอเคตอนนี้ก็ถัดมานะครับเราจะมาถามกันที่สตูดิโอเซเว่นซึ่งบางคนงงว่านี่คือเซ็นทรัลเฟสเหมือนเดิมนะหลายๆปีก็คืออย่างที่บอกไปคลิปก่อนหน้านี้นะฮะก็คือเรื่องของเขายังปิดปรับปรุงกันอยู่แล้วเขาก็ move โซนออกมาอยู่ข้างนอกนะฮะเดี๋ยวเราเดินเข้ามาถามดูว่าสตูดิโอเซเว่นที่เป็นแบบแกนหลักๆที่หลายคนนึกถึงเรื่องของการจะมาซื้อมาจอง iPhone นะครับในช่วงวันแรกๆเนี่ยจะยังมีเครื่องให้เราสามารถ walk in เข้าไปซื้อได้อยู่ไหมหรือว่าจะต้องจองมาอย่างเดียวเลยนะเดี๋ยวไปถามกันชัดๆให้พี่เขาตอบเลยนะครับผมถ้าช่วงแรกๆวันแรกๆเนี่ย
ค่ะ
ที่สตูดิโอเซเว่นครับถ้าเราไม่ได้จองมาจะมา walk in อย่างเดียวเลยมีของให้ walk in ไหมฮะ
ไม่มีค่ะตอนนี้ตอนนี้มีแค่สิบห้าธรรมดาค่ะ
สิบห้าธรรมดา
ค่ะสิบห้า Pro กับ Pro Max ไม่มีแล้วค่ะ
<laughs> จำไว้นะฮะใครจะเอาสิบห้า Pro สิบห้า Pro Max คือไม่มี walk in คืออีกอีกนานเลยใช่ไหมฮะ
ยังตอบไม่ได้เลยค่ะ
ยังตอบไม่ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกก็คือต้องจองแต่จองจองจองได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ
จองได้เรื่อยทางเว็บออนไลน์ค่ะ
อ่าแต่ก็จะมีบอกว่าเอ่อรายรับวันไหนยังไงเสริมกันไปนะครับโอเคเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นสตูดิโอเซเว่นก็ตามนะช่วงแรกๆก็อย่าชะล่าใจนะครับไม่มีเครื่อง
ออนไลน์จะอัปเดต
walk in ให้เราเลยก็อาจจะมีแค่รุ่นธรรมดาที่บอกไปรุ่นธรรมดากับรุ่น Plus อาจจะยังมีอยู่แต่ใครหวัง Pro Pro Max ที่เป็นตัวท็อปสุดๆในช่วงนี้คือบะหมี่เด้อนะฮะขอบคุณมากเลยครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกหลายๆที่หน่อยแล้วกันเพื่อจะมีลูกหลงให้แบบมีที่ไหนสักที่นะโผล่มาโอเคเดี๋ยวเราจะมาถามกันอีกที่หนึ่งนะครับผม ในฝั่งของ บานาน่าที่น่าจะมีนะ <laughs> เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูว่าจะมีหรือเปล่ามา walk in ซื้อ iPhone สิบห้า รุ่นไหนก็ตามยังยังมีเครื่องอยู่ไหมครับ
ตอนนี้จะมีเป็นตัว iPhone สิบห้า รุ่นธรรมดาใช่ครับ
แล้วแล้วพัดมีไหมครับ
ตัว Plus ยังไม่มีครับตอนนี้
เหลือแค่สิบห้าแล้วแค่สองความจุด้วยนะร้อยยี่สิบแปดกับสองห้าหกไม่จองจริงๆก็คือไม่ได้ของในช่วงแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอ่าช่วงเฟสแรกๆน่าจะยาก
อืม เฟสแรกยากมากๆแน่นอนโอเคครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับหายากจริงมีไหมเดี๋ยวเราไปที่
ใช่
True เลยดีกว่านะครับสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปที่ True เผื่อใครใช้ True เพราะจริงๆ True ก็ควบกับ ดี แท็ก กันเนาะใช่ไหมเออน่าจะน่าจะสต็อกเดียวกันแหละลองไปดูปึ๊บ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 ถ้าสมมุติตอนเนี้ยครับทางทาง True เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้จองมาแล้วแล้วมา walk in เนี่ยสามารถที่จะมีของให้ได้ไหมครับหรือว่าหมดแล้วหรือว่ายังไง
อ่า ถ้าช่วงก่อนหน้าเนี่ยมันจะมีของให้ครับ
โอ้ของนี้มีของด้วยเหรอ
มีของครับ แต่ตอนเนี้ยหมดแล้วครับตอนนี้จะต้องเป็นการอ่าจองแล้วครับ
โอ้ตอนนี้หมดแล้ว จองเท่านั้น
ใช่ครับ
อ๋อก่อนหน้านี้คือมีมีรุ่นอะไรบ้างครับ
มีสิบห้า Pro Max อ่าสองห้าหกครับ
โอ้ห้าไม่สองหกยังมีหลุดมาให้ walk in ที่ True แป๊บหนึ่งเออแต่นี่คือหมดแล้ว
ตอนนี้หมดแล้ว
แล้วคิดว่า ยังคงอีกอีกนานอีกนานใช่ไหมครับกว่าจะสามารถ walk in ได้
ตอนนี้ตอบไม่ได้จริงๆครับ
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้แต่แต่รุ่นธรรมดาก็ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ walk in
ยังพอมีให้เห็นบ้างเป็นสิบห้าเนี่ยครับสิบห้า
อ่าธรรมดาก็ยังคงพอมีอยู่นะครับก็โอเคเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากได้รุ่นธรรมดาก็สามารถยัง walk in ได้ในหลาย ๆ ที่แต่ Pro กับ Pro Max นี่คือหมดเกลี้ยงจริงๆแต่ True ดีหน่อยใครมาทันช่วงแรก ๆ ก็จะยังคงมีของถ้าใครได้ไปเนี่ยคุณโชคดีมากเลย ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคนะฮะจากที่เดินนะในช่วงของเซนเฟสตรงนี้เนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับไล่ถามกันก็แล้วเนาะสรุปนะครับในแต่ละที่เนี่ยในช่วงแรก ๆ เลยนะ ต้องจองมาเท่านั้นนะครับอาจจะมีหลุด walk in มาบ้างอย่าง True อย่างเงี้ยยังพอมี walk in มาอยู่แต่ก็ลองเข้าไปเดินดูได้ลองถามดูได้เหมือนเขาเมื่อกี้ลองคุยกันเสริมนิดนึงเขาบอกว่าจะเริ่มมาอย่างสมมติตอนนี้ยี่สิบสองเนาะยี่สิบสามของเริ่มเข้าอะไรเงี้ยลองลองลองเข้ามาดูก็ได้เผื่อใครเป็นลูกค้า True อยู่แล้วนะครับแต่ในฝั่งของ เอ ไอ เอส หรือว่าอะไรเงี้ยต่างๆอืมยังต้องจองไว้อยู่นะครับผมแต่ก็นั่นแหละถ้าอยากจะได้ชัวร์ๆก็ต้องจองอยู่แล้ว ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยเผื่อมีคนอื่นนะครับกำลังคิดอยู่ว่าเอ้ยไม่ต้องรีบแค่เดินไป walk in ที่ไหนก็ได้หรือเปล่านะครับมันไม่ได้นะ มันต้องจองมานะเพราะฉะนั้นก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปด้วยรายการอย่าลืมนะครับกด subscribe ให้กับ channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยนะ จะได้มาเจอคลิปนะฮะที่มีสาระดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆเลยนั่นเอง ถ้าใครอยากจะดูแบบเร็วเร็วๆลงทุกวันนะครับฝากตามได้ที่ TikTok อาตี๋รีวิวได้เลยอันนี้ลงทุกคลิปทุกวันแน่นอนนะครับฝากด้วยแล้วกันนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้แจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ไม่มีของเลยจริงนะอืม